เคล็ดลับแกะเปลือกไข่ที่แกะออกยากมาดูกันได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ไข่ใหม่ที่ต้มแล้วนะคะ เปลือกเขาจะติดกับตัวไข่ด้านในแกะยากมากๆเลยวันนี้พี่อ้อมมีเทคนิคง่ายๆค่ะ แค่ใช้ช้อนแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ช้อนยาวแบบนี้ค่ะ ซึ่งด้านบนเขาจะเป็นรูปเรียวยาวแบบนี้ค่ะ วิธีการมาดูกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเคาะที่บริเวณก้นไข่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเปลือกบริเวณนี้ออกไปก่อนนะคะ ตัวนี้พี่อ้อมลองทำดูง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อไข่เขาก็จะติดกับไข่นะคะทำให้แกะออกยากมากๆเลยนะคะ ออกมาแล้วก็ไม่สวยค่ะ นี่นะคะ เนื้อไข่เขาจะติดกับเปลือกไข่แบบนี้ค่ะ ไม่สวยเลย นี่ค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆดันเข้าไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ดันขึ้นไปเลยนะคะ เราก็ค่อยๆหมุนค่ะ หมุนไปด้านข้างฝั่งไหนก็ได้นะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดเลย แล้วก็ดันขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคในการแกะเปลือกไข่ง่ายๆ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลยค่ะ